โอ้อิน ร้อนรุ่มมากหนุ่มฮอตเหงื่อเราย้อยแล้ว
เธอไม่ต้องกลัวไม่ต้องหวั่นไหว
ขอเสียงให้พี่จีหน่อยครับ
ไม่ต้องทำตามเธอไม่ต้องกังวล สิ่งที่ฉันนั้นทุ่มเทให้กับเธอไม่เคยคิดอะไร โอ้ ออฟครับ อยากจะดูแลเธอเท่านั้น ไม่ได้ต้องการให้เธอมาสนใจ แต่ใกล้ชิดได้เป็นห่วงอยู่เสมอ แค่นี้ก็สุขใจ แล้ว ไม่ได้หวังว่าเธอจะก้มมองคนธรรมดาไม่ได้คิดว่าดาวที่อยู่บนฟ้า คนดังนี้คนธรรมดา ไม่มีราคาไม่มีคุณค่าใดไม่ใช่ผู้วิเศษ อย่างใครๆมีแต่ตัวและหัวใจ เท่านี้ ที่พอจะให้เธอ
น้องอิน
เธอเป็นคำตอบถ้าเมื่อไรฉัน แค่บอกต่อกันในสิ่งที่ต้องการคนคนนี้ไม่เคยเกี่ยงว่าเรื่องนั้น จะยากเย็นสักเพียงใด ไม่ได้หวังว่าเธอจะต้องมองคนธรรมดาไม่ได้คิดว่าดาวที่อยู่บนฟ้า แต่คนแบบนี้คนธรรมดา ไม่มีราคาไม่มีคุณค่าใดไม่ใช่ผู้วิเศษ อย่างใครๆมีแต่ตัวและหัวใจ เท่านี้ ที่ให้เธอไปแล้ว
Yeah. มารอบสุดท้ายนะครับช่วยกันร้องด้วยนะ
คนดังนี้ คนธรรมดา ไม่มีราคา ไม่มีคุณค่าใดไม่ใช่ผู้วิเศษ อย่างใครๆมีแต่ตัวและหัวใจ เท่านี้ แค่คนแบบนี้ คนธรรม ดา ไม่มีราคาไม่มีคุณค่าใดไม่ใช่ผู้วิเศษ อย่างใครๆมีแต่ตัวและหัวใจ เท่านี้ ที่พอจะให้ เธอ ให้เธอ พอจะให้ เธอ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ว่าดูอะไรนี่ดิ โอ้โห ที่ได้เป็น Miss Universe กับเขาด้วย
ว้าย
ดีใจกับพี่ทีด้วยนะครับ Mister Universe ชนะเลิศอันดับหนึ่งอะไรครับ
ที่สุดโอ้โหใช่
รางวัลหล่อคะแนน เจ้าชู้ได้โล่ด้วย โอ้โห เรียกว่าบัฟกันเห็นเห็นนะครับ คนไหนทำเนี่ยยกมือนี่จะลงไปหาหน่อยดิ นะฮะโอ้โหได้ถ้วยรางวัลด้วยนะครับ โอ้โห ลงทุนจริงๆ
นะ
ว้าย
ใส่อันนี้แล้วเหมือนจะหล่อเหมือนทีไหมครับเนี่ย
โอ้โห
ฮะและสำหรับเพลงที่จบไปนะครับก็คือเพลงที่ชื่อว่าคนธรรมดา
ครับ
นะครับผมเป็นเพลงประกอบละคร เรื่องหนึ่งนะที่คิดว่าทุกคนน่าจะรู้จักกัน ชื่อเรื่องอะไรนะจำไม่ได้
สูตร
สูตรเสน่หา สูตรอะไรอ๋อ
ต่อ
ฮะ
นะโอ้โหคนธรรมดานะแต่สามคนที่อยู่ข้างบนนะหล่อแบบไม่ธรรมดาเลยจริงๆนะขอเสียงตบมือให้ทั้งสามหนุ่มด้วยฮะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เรียกว่าหล่อได้โล่
ของผมนี่หล่อแบบปกปิด
หล่อแบบปกปิดนะวันนี้เนี่ยไหนๆก็วันวาเลนไทน์นะครับจริงๆเขาบอกว่าอยากจะให้สัมภาษณ์ความรักของสามหนุ่มที่อยู่บนเวทีนะฮะ
เอาแล้วพี่เขาอยู่ไหน
ตอนนี้เรามาสัมภาษณ์แฟนคลับดีกว่า นะครับ
อ๋ออยู่นู่น
วันวาเลนไทน์เนี่ยครับผมอยู่นี่นะครับเป็นพิธีกรภาคสนามนะครับ
ครับผม ครับ
มาสัมภาษณ์แฟนคลับนะครับว่าเขาอยากบอกอะไรนะครับเนื่องในโอกาสวันวาเลนไทน์ครับแตกรูเลยครับผม มาเลยดีกว่าครับสวัสดีครับ พี่พีครับพี่พีครับ
โอ้ไอ้ครับ
บอกตรงๆตรงๆวันนี้เป็นแฟนคลับใครครับผม
โอ้โห
เป็นแฟนคลับน้องที แอบกิ๊กน้องก๊อฟ แล้วก็น้องอิด
โอ้โหหลายใจ
รักตาด้วย
ว้าว วันนี้อยากจะบอกอะไรครับในช่วงวันวาเลนไทน์ครับผมกับตรุษจีนเนี่ยบอกอะไรดีๆกับน้องๆทั้งสามคนหน่อย
ก็ถ้าเป็นวันตรุษจีนก็ต้องคำฮิตนี่แหละค่ะซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้
แล้วการบอกรักสไตล์พี่พีเนี่ยครับขอบอกรักสไตล์พี่พีหน่อยครับ
พิธีค่ะพิธี
จัดเลยครับน้องมุกจัดเลยจัดดีๆจัดแรงๆเลย
ของนุกนะจะมีแบบ ประจำใจเลยว่า
ว่า
รักแล้วเลิกยากยากที่จะเลิก
โอ้โห มันก็อย่างเงี้ยสิ
รักแล้วเลิกยากยากที่จะเลิก
ให้รู้ไปแล้วแฟนแก่
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน ของคนอื่นอยู่ไหนฮะ
พี่หน้าเราได้ถ้วยเลยเนี่ย
น้องออฟน้องออฟ
หล่อขั้นเทพ
ตรงนี้เป็นดงน้องออฟหรือเปล่าครับ
ครับ
ใช่ไหมครับ
ฮะ
ดงน้องออฟใช่ไหมครับ
ตรงไหนฮะ
สัมภาษณ์พี่ดีกว่าครับ สวัสดีครับพี่ชื่ออะไรครับ พี่แจนนะครับ